เนี่ยผมยัง
สวัสดีครับทุกท่านโอ้โหนุ่นสุดยอดจริงเลย
ป้าดูป้าเกี่ยวท้อง
กินไปเถอะ
เกี่ยวแบบว่าไม่ต้องกินด้วย
ซื้อไปใส่บาตรหรือเปล่า
ใช่ นี่ตัวนี้พี่นายกินได้เลย
ไม่อันนี้ใส่บาตรต่างหากแล้ว
มาจากเองเลย
อือหือ
โอ้โห
ขนมต้ม
น้ำเต้มกินกัน
อร่อยอร่อยอร่อย
ขนมต้ม
เฮ้ยก็แก่ไงเนี่ย
กินขนมต้มกันนะทุกท่าน
โอ
เอาเมื่อกี้รู้นัก้เรียนใช่เหรอ
พี่ปุ้ยเลี้ยง
ใช่
ขอบคุณค่ะ
มี
จ้าจ้าจ้ากินเลย
รถปริศนาเข้ามาส่งเมื่อกี้
อ๋อรถเมื่อกี้ไงรถนาที่เขาขายใช่ไหม
ใช่
อ๋อเธอก็ซื้อ
หอมมากเลยแต่ว่าเจ้านี้อร่อยนะ
โอเคโอเค อร่อย
ใช่หนูรอไปขายข้างในไม่ไปสักทีเลย
ก็ ซื้อ
ละมันส่วนมากก็จะหมดแค่ตรงเนี้ย
ไปแค่ครั้งเดียว อืม
มัน
คือแกแบบว่าจะหมดแล้วแกแวะมามันเหลือนิดเดียว
ใช่
ใช่
ปกติเขาไม่ได้ขายแถวนี้หรอก อ่ะลองชิมด้วยกันเลยมาเต็มที่อร่อย
พี่บ้าว
อ่ะ พี่บ่าวเฮ้อ กินขนมต้มไหมพี่บ่าวเฮ้อ ขนมต้ม
ต้มต้ม
ต้ม
กินอยู่อย่าไปกินนะ
ใครกับใครเลาะเลยเหรอ
ฮะ
เก็บไว้หน่อยนะ
เฮ้ยปอน ทำไมพูดแบบนี้ล่ะหนู
หวานมัน
มันกะทินะบอกไข่ก็ไข่เถอะอะไรวะเอาแล้วพี่น้อง
อ้าวของอร่อยใครจะพลาด
ขออร่อย
แสดงว่าความอยากกับสุขภาพเนี่ยเอาความอยากก่อน
ใช่ไหม
ใช่
อุ้ยอุ้ยเด้งดึงเด้งดึงอ้าว
ใครกินถือว่าพลาด
เดี๋ยวมันกิ้งเข้าน้ำ
ว่าอยู่ปลาอะไรอยู่ตรงนี้
อร่อยนะ
ใครไม่กินถือว่าพลาด
ไอ้แกขายถูกด้วย10 บาท 3 อันเอง
10 บาท
สามอัน 20
ห้า มัด สามมัด
อร่อยเหมือนน้องปอนทำเลย
สามมัดอะไรสามมัด20เนาะ
ปอนทำได้เหรอ
อ้าว
บอกจะซื้อ
พูดอะไรไม่กลัวเมียอายเลยเนาะ คือเมียยืนหน้าเหลืออยู่นู่นนะ
โอ้ยโอ้ยเป็นงาเลย
เป็นงาเลยเหรอโอ้โห เห็นมีงา
อร่อยอร่อย
เป็นเขี้ยวหรือเปล่า
เออ
เอาคุณ
อันนี้ให้กัปตันน้อยไว้เดี๋ยวเพื่อนอันนี้อีก
กินยัง
กินอะไร
นี่ไง
อ้าว ใครเอามาจากไหน
เนี่ย
นี
โอ้
่ฮะ
อะไร
อะไรคืออย่างนี้
ข้าวหมูสับ
อะไรผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
3อันไปเลยเหรอ
นู่นนู่นนู่น
อะไร
อะไร
เชื่อไม่ได้สัก
คุณเห็นไหมน่ะอะไร
นี่ พี่เอก
ฮะ
ติดอยู่เต็มเลยเนี่ย
ติดอยู่เต็มเลยเหรอขาวเลยเหรอ บอกอะไรใช่ไหม
อะไร
อร่อยอร่อย
พวกคุณพูดอะไรกันผมไม่รู้เรื่องเลย ป่วยก็ป่วยเถอะ กูขอกินหน่อย
พี่บ่าว
กูไม่ไหวแล้ว
ขนมต้มนะพี่บ่าว เอาขายของก่อน
เดี๋ยวผมกินเลยดีกว่า
ทุกท่าน
วัยรุ่นมาซื้อขนม
เอาเลยเลย
กัปตันน้อยนี่ขนม
ซื้อยัง
เป็นไงพี่เอิร์ธ
อย่ารถ
เอิร์ดนมเอิร์ดกินด้วยฮะ
เป็นไงรังใหญ่ไหม
ไอ้เดี๋ยว
รังใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
ดูเลย
ผมโดนยายทักด้วยว่ามองผู้ชายหรือมองผู้หญิง
เอ้ย
ในแบบ ชอบผู้ชายหรือชอบผู้หญิงอะไรเงี้ยแบบ
เออ
มองหญิงหรือเปล่าหรือมองแต่ว้าว
เอ้ย
เขาบอกผมหน้าหวาน
ใช่
เกือบตาย
ไม่น่าเชื่อ ตกปลา
อ่ะก็เป็นการรีแลกซ์เล็กน้อยนะปอนเอ้ยพอได้แล้ว <laughs> หัวเราะหรืออะไรไอ
มีคาถาเรียกปลา
ป่วยก็ป่วยเถอะไม่ไหวพอ โอ้ย
คาถาเรียกปลา
29เสร็จแล้ว ก้าวมีงานทำแล้วตอนมืดวันนี้ตอนดึก
อ๋อ ก็เป็นการรีแลกซ์พักกินขนมต้มพี่เอิร์ธกินยัง
ผมไม่กิน
ลองชิมให้ FC ดูสักคำหนึ่งนี่ อร่อยนะนนไปหยิบมาดู
อืม
แล้วกินโชว์ให้ FC ดูสักชิ้นหนึ่ง
ไม่คือถ้าผมกินแล้วผมได้อะไร
ก็ได้อร่อยไง
ไม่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 เอาไม่เอาอร่อยไม่เกี่ยวไม่เอาเกี่ยวกับของกินผมจะได้อะไร
ก็ได้ออกกล้องลุงไง
ไม่ออกกล้องคุณผมไม่ออกก็ได้
โห ช่องลุงนี่ธรรมดาที่ไหนกว่าจะได้ออกนะ
ฮะ
เออ
ผมเห็นได้ออกทุกวันเลย
<laughs> ไม่กินเหรอ ไม่กินเหรอ
ฮะ
ไม่กินเหรออร่อยนะ
กินก็ได้แต่ผมจะได้อะไรล่ะ
นี่
<laughs>
รู้นะคิดอะไรอยู
อะไร่ คืออะไร
เอ้ยนั่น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 นู่นนู่นปลา นู่นปลากระดิ่งกระดอน
เจ้าอย่าเปลี่ยนเรื่องเลย
เฮ้ยกัปตันกัปตันเล็กกัปตันจูเนียร์ อย่าไปกวน
ปลาไปให้ลูก
ไปเรียนมาแล้วนะฮะทุกท่าน
ปลา ปลาขอปลากับปลาหายลูก
ครับผม ข้าวต้มข้าวต้มหัวหน้า ข้าวต้ม กินบ่
ไม่ตัวเนี่ย
มามามาเข้ามาฝนตก
เอา เราจะไปต่อเพราะว่า
สวัสดีครับ
เจ้าอย่าเปลี่ยนเรื่องสิเราคุยเรื่องเดียวกันต่อสิ
ดีนะเรื่องนี้แหละ
อีก3 นาทีเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคนนะ ไปอยู่ในร่ม
งงงงงง นั่นนะแก้วนั่นนะแก้วพลาสติกนั่นก็ได้นะ
ไปเปลี่ยนกางเกงให้มัน
อ๋ออันที่ซื้อมาเหรอโอเค
ไป ไปเลย
<laughs> อ่ะก็เป็นบรรยากาศการรีแลกซ์พักผ่อนกินขนมข้าวต้มเล็กๆน้อยๆนะทุกท่านนะ
แข่งกันน้อง
อร่อยนะฮะขนมเจ้านี้นะ
ใช่อร่อย
รอพี่บ่าวเป็นคนยืนยันการันตี
อืม
ฟึบ โอ้โหน้ำตาแทบไหล
เขาจะกินใบอันนั้นลงไปด้วยนะเนี่ย
เอากินใบกล้วยด้วยเหรอ
ใช่
ใครไม่ห้ามกินมือ
ใช่ไหม
แซ่บบ้งนะ
ไปดู
โอเคนะตรงนี้ปุ้ยสวัสดีครับบ๊ายบาย
ไปทุ่มลุมกันลืมแบบไป